ออโต้น้อยนอนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆ ติงดุกดิกดุกดิก อาดักแด้ดุกดิกดุกดิก บ่งน้อยตัวนี้ดุกดิกดุกดิกอีกแล้วเอ้ย ออโต้ขี้ลาย อือ อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย น้องออโต้กันได้นอนละเดินในเฮือน ตุ่มผ้าหายตั้งเท่าใดพื้นพี่น้องเอ้ยปกห่อไว้ มันหนาว ออโต้เอ้ยหนาว ได้สิพาไป เบิ่งทางครัวพี่น้องเฮือนครัว บ่าวหมงไปใส่กับ หนูวานพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งกันว่า ได้กี่ตัว ออโต้ ออโต้เอ้ย ออโต้น้อยเอ้ย ไปเอาหนูไป ไปกินหนูไป เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง กายมื้อนี้หนาวแฮงพี่น้องเอ้ย หน้าบ้าน จัดการเรียบร้อยพี่น้อง ข่า ลำข่าก็มัดไว้พี่น้อง มัดไว้บ่ให้มันนั่น หกพี่น้องให้มันแปลงขึ้นกว่าเก่า มาทางนี้ก็กองไฟบักใหญ่ หนาวแท้ๆเด้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ว่าบ่าวมุ่งได้บ่เนาะหนู หมกในมะขาม
บ้านบ้านบ้าน เอาไป
อืมเจ้าสิขัวบ่เฮ้ย
ต้มน้ำลวก
อื้อหนูเพิ่นพี่น้องเอ้ย มีแต่โตใหญ่ๆแท้ๆ
ต้มน้ำลวก เกลี้ยงโพดก็คือมื้อนั้นน่ะ มาลวกลวกเกลี้ยงโพด มาคั่วจักแนวใดฮอดบ่หอมอยากออกคาวๆ
เพิ่นได้หนูมาพี่น้องเอ้ยสี่ห้าโต
บ่มีผักหอมแหน่ครับ
มีขัวกุ้งพี่น้อง ไอ้สิงไปหานี่นะ มีผักบัวใส่ขัวหนูก็ได้
อะไรก็เรื่องรถ จะ อ้ายมึงเห็นอยู่โอ้เอาอยู่ สิบัวมาขู่อะไร
<laughs> บ่มีผักบัวคั่วแล้วเนาะ
บอกเลยเลย โอ้มึงบัวเอ้ย
บ่มีผักบัวว่าสิขัวหนูนี่บ่
ซื้อมาใส่เองอ่ะ
ได้หนูหลายแต่บ่มีผักบัวใส่บ่มื้อนี้ <laughs>
เนี่ย
เอาใจสิปิ้งมานี่ ตัวนี้ โอ้
มันจะจวด
มื้อนี้มานพี่น้องเอ้ยได้หลายโต
ลมบ่แห้งนี่นะ
กุ้งก็ได้หลายมื้อนี้ อันมันล้มเนี่ยเนี่ยกุ้ง
ก็มันเดือนมือแน่นะจบ
อืมเดือนมืดแน่
ก็พอลมมันออกแห้ง หนูก็เดี๋ยว
คันเดือนแจ้งแล้วหนูบ่ออกบ่
เดือนแจ้งมันจะ
ออกมันก็เห็นนั่ง
มันอ่ามันออกมันจะเห็น
เห็นกาบเบ็ดมันก็บ่เบ็ด
เออ
มันจะหลายตาย ไอ้พกไว้ในเวลาใส่
คันเดือนมืดแต่ มันสิบ่แนมสิบ่เห็นบ่
ใช่
มันถือมันถือกินที่นู่นเจ็บหรอก
มันเป็นเดือนแฮมนี่แหละเนาะเดือนนี้เนาะ เดือนหนึ่งเดือนแฮมเนาะ
แห้ง
แม่ก็สิไปหมู่บุญนั่นนี่ ออโต้กับอีแม่ห่อไว้ปานนั้นยังตีนดุกดิกดุกดิกออกเบิด
มันยันออกมันยันแบบแห้ง
อือ ขัวกุ้งไอ้ซิงกับบ่ใส่อะนะ ว่าจิงไข่กับอันกระเทียมเนี่ย
ตัวกูเลยบ่ใส่มันบอก น้ำดำเนาะ
บ่บ่แล้วหอมบัวเฮาก็บ่อันนั้นปานใด
น้ำดำตะเพ็ด
กุ้งก็พอดีพอดีงาม ขัวน้ำบ่แหมอีกพอดีแซ่บมาว่ะ ได้หนูหลายต้อนรับลุงสิมาบ่ฮู้ว่าลุงสิมาแล้วบ่าวมุงไปใส่กลับว่าได้หนูหลายโตมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ลุงไก่เพิ่นสิลงมาหาน้องออโต้ น้องออโต้น่ะลงมาอยู่น้ำยาเตียงอยู่บ้านนาโมงพี่น้องเอ้ยหญ้าเตียงเลี้ยง น้องออโต้น่ะบ่แม่นบ่แม่นผู้หญิงพี่น้อง ผู้ชาย เอฟ ซี ถามมาอัน เอฟ ซี ว่าน้องสาวน่ารักบ่แม่นน้องออโต้น่ะผู้ชายเด้อพี่น้องเด้อ
จวด เมื่อไหร่กินฮอดบ่ขาดครับ พอมาสนางกินหมดกินโนคาเดียว เมื่อนี้ไปกินผู้เดียว
โอ้ยสิห่วงแม่ปุ้งได้แล้วเนาะมื้อนี้เนาะสิห่วงแม่ปุ้งอีกมื้อนี้
สิเห็นอะไร ขัวบ่หรือหมก
ต้องถามแม่มึงดูว่าสิขัวเอาหรือหมกหมกหมกก็บ่มีปีใส่ขัวก็บ่มีผักบัวใส่เนาะ อ้าเห็ดมาขมุกขมุยอยู่ในพี่น้องเว้ย แม่ อะไรมกเอาบ่หรือขัวเอาโนน่ะ
สบายดีพี่น้อง หัวเอาก็ได้มันบ่
ผัดบ่มีผักบัว
มันบ่มีอะไร โอ้
ไอ้ซิงว่ะ ว่าลงว่าลงในคลิปน่ะเทือนลูกชื่อถือว่าใส่กัวโนว่าใส่ผักบัว มันบ่อยากแซ่บ
ผักบัวยังบ่ใหญ่เนาะ
ผักบัวมาผัดยังบ่ใหญ่
อันนะ เห็นได้ได้เอาก็เห็นโลดคนกับคนที่ได้ก็ได้
คั่วแล้วอะไรได้
อะไรตลาดก็ยังบ่มา
ละยังบ่มาหยังมื้อนี้
ตลาดมากซื้อเอา
ออโต้เอาออกไปแล้วผ้าน่ะ
เอาอันอันนั้นเด้อ ปิดน้ำยังไงนะ
ทำความสะอาดทุกหม่องทุกบ่อน คือว่าได้ยินว่าสิสิตรวจทุกมุมว่าซั่น ชาวนางก็เลยเมี้ยนห้องเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ขัวก็บ่มีผักบัวใส่ว่าหมู่ว่ามันสิหมกเพราะบ่มีปี
อืมมกบ่มีปี บ่มีปีบ่มีผักบัว กินได้น่ะ
ผัก ผักบัวหาผัดยังบ่ใหญ่เนาะ ผักซี่ได้ไหมผักซี่เพราะว่าคิ้วอ่ะมัน
ผักบัวมาไปที่เราก็แซ่
ผักซี่ก็ใส่จักหน้อยเนาะหน่อยนึง
อืม
เดี๋ยวสิบ่มีผักบัว
หาทางตลาดมากกว่า
ขายเพิ่งตลาดน้อยมาบ่
หาซื้อเขาแล้ว
กัวกุ้งเด้
ทางเบิ่งตลาดมากกว่า
ของก็ยังขายบ่เบิดพี่น้องตั้งแต่มื้อบุญ ว่าสิตั้งขายพะว่าลมหนาวมาอีกแล้ว น้ำปั่น มันก็บ่ได้ขายคือเก่าแล้วน้ำปั่นนั่นนี่ อากาศหนาวนี่นี่ ฮะ เข้ามาสวนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิเข้ามาลิขี้ตาพัก ไปใส่กัวหนูพี่น้องมาสิรอตลาด ยังโดน จักยามใดตลาดน้อยสิมาแล่นมาพี่น้องแล่นมาก็จักสิมีผักหรือบ่ก็เลยสิเข้ามาลิขี้ตาผักแม่ใหญ่เตียง อยู่สวนพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลาคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเลยพี่น้องเนาะ พบกันใหม่อีกคลิปหน้านะพี่น้องจะนั่งลิขี้ตาผักพี่น้อง สบายดีเบิดสุขสบายดี